ว้าวดาราช่วงนี้นะคะอุ้มอยู่ที่สถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดินค่ะ วันนี้นะคะมีศิลปินนักร้องกว่า100ชีวิต เขามาร่วมร้องเพลงเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษา บรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นยังไงอุ้มจะพาไปว้าวดาราเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ว้าว
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้พี่นกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ คือจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ใช่ไหมคะ คือครั้งแรกที่ได้ยินเพลงก็แบบ เพราะจังเลย ไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าเพราะเพลงในละครเราใช่ไหมแต่เรามีความรู้สึกทำไมเพราะจังเลยมันเป็นคำง่ายๆกันในหลวงของแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดีแล้วแบบ
ค่ะ
ใช่มันคือคำง่ายๆที่มันเออใช่อ่ะแล้วร้องโดยเด็กอ่ะแล้วรู้สึกว่า
จริง
มันเหมือนความรักที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะแล้วรู้สึกโอ้เราภูมิใจจังเลยพอวันนี้เนี่ยได้ถูกมาถ่ายทอดเป็น music แล้วก็ พูดถึง ในหลวงของเราในรัชกาลปัจจุบันก็แบบภูมิใจอะค่ะ
เป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้มีโอกาสร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งร้องเพลงนี้แล้วก็เหมือนกับได้ทำเพื่อถวายให้กับพระองค์ท่าน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ
MV ตัวนี้เป็น MV ที่ถ้าพูดตรงไม่มีอะไรเลย มีแต่ความรู้สึก อย่างที่บอกไปคือเราพยายาม ส่งความรู้สึกไปพระองค์ท่าน
ค่ะ
แล้วคิดว่าพระองค์ท่านรู้สึก แต่ว่า เราอยากให้คนที่ เป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าใครก็ตามแต่อยากให้รู้สึกร่วมกับ MV นี้ไม่ใช่คือดาราเยอะก็จริงเป็นข้อดีคือมาดูดาราแต่ไม่ใช่แต่ผมเชื่อว่า inner ของทุกคนที่ถ่ายเนี่ย
ค่ะ
มันผมเชื่อว่าทุกคนจะร้องไห้หมด
น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ขนลุกแค่ได้ยินเนื้อเพลงเรารู้สึกว่าทุกสิ่งที่อยู่ในเนื้อเพลงนี้มันเป็นเรื่องจริง แล้วพอ เรานึกถึงภาพพระราชกรณียกิจเก่าๆหรืออะไรที่ในหลวงทำไว้แล้วเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบในหลวงให้อะไรกับแผ่นดินนี้มากมายเนาะเราก็รู้สึกภูมิใจที่ อย่างน้อยเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยในแผ่นดินไทยอะไรอย่างเงี้ย
คือบอกว่า คือถ้าลองฟังทั้งเพลงดูแล้วจริงๆเนี่ยโอ้โห ความหมายทุกๆคำมันซาบซึ้งมากไม่ว่าจะเป็นแต่ละคำที่เขาบอกว่าใช้ออกมานี่ทำให้เราได้มองเห็นหลายๆอย่างพระราชกรณียกิจแล้วว่าทุกๆอย่างที่พระองค์ได้เคยทำมัน
หยาดเหงื่อของท่านมันมีค่ามากๆสำหรับแบบคนไทยทุกคนนะคะจริง
ถ่ายทอดไปแล้วเรารู้สึกกับท่อนไหนมากที่สุดรู้สึกเป็นพิเศษนะคะ
น่าจะ ท่อนสุดท้ายประโยคสุดท้ายเนาะ
ว่า
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใครฉันจะไม่ลืม
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ว้าวคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าช่วงเวลาที่ว่างช่วงเวลาที่รอกล้องเซตนู่นเซตนี่เหล่าดาราเขาทำอะไร อุ้มมีภาพมาให้ได้ดูกันค่ะรับรองว้าว เป็นทุกอย่างเลยวันนี้เป็นตากล้อง
ฮะ
เป็นผู้ควบคุมเด็ก
เป็นหัวหน้าเด็กครับวันนี้
เป็นหัวหน้าเด็ก
นะฮะแก๊งเด็กผมวันนี้ก็มาจาก4แผ่นดินละคร4แผ่นดินครับ
ค่ะ
หลายคนก็ร้องเพลงเพราะมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกหลานของพวกเรา
ค่ะ
นะครับมีอย่างน้องทิกเกอร์เนี่ยฮะ นะฮะลูกชายคุณนิโค
ใช่
ก็มาร่วมงานมีลูกก๋วยเจ๋งก็มาครับบางรักซอย9แล้วก็มี นี่ แม่พลอยตอนเด็ก ก็มี
น้องวิต้า
นะฮะมีหลายคนมากเลยด้านนู้นก็จะเป็นลูกพุ่มกับบ้างก็มีนะฮะ
ค่ะ
อยู่ในบริษัท Exact นี่แหละ
ค่ะ
นะครับก็มามอบ ถวายความจงรักภักดีทุกรุ่นทุก generation ของคนไทยนี่ตามมา
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม
เป็นไงฮะอันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำ
โสดเฉพาะคืน
โสดไม่เท่าไหร่หรอกมานี่ครับ
นี้ ร้องได้หรือเปล่า
เราพบคู่แฝดคู่ใหม่ของวงการเด็กๆงงนี่เขาบอกว่าพี่ทำไมเป็นแฝดกันนี่ฮะสองคนเนี่ยฮะ
แล้วน้องยังไม่รู้อะไรนี่มีแฝดสามนะ
อะไรไม่ได้อย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งเฉลย เขาบอกว่าเขาเป็นปีศาจใส่หน้ากากแล้วฉีกหน้ากากออกมาได้
โน้ตทำไมโน้ตเป็นคนอย่างนี้ล่ะคะ
น้องเป็นคนมีจินตนาการสูง
อ๋อ
เป็นคนอารมณ์ดีใช่
แล้วก็บอกว่าถ้าถอดหน้ากากไม่ได้จนถึงเที่ยงคืนแล้วเราก็รอให้มันถึงเที่ยงคืนไวๆและยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่รู้เลยป่ะเนี่ยก็ใส่หน้ากากซึ่งถ้าถอดแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมว
เพลงก็แปลก จริงนะ
ผมเกิดมาก็เจอ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แม่ลูกได้
ร่วมงานกัน
บนเวทีพร้อมกันบนเวทีรัชดาลัยเธียเตอร์ด้วยนะคะก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากที่ก็รู้สึกยังไงอย่าดึงตาตัวเอง
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับแต่เมื่อกี้มองมานี่แบบตั้งใจมากนะพี่กี้แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์นี้เลย
ยืนอยู่ข้างหลังก็ดูเวลาเขาหายใจเขา ขึ้นไหลเขายกขึ้นแบบภูมิใจมากค่ะ
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับ acting ของลูกชาย
เห็นภาพหนึ่งที่โอเชื่อว่าทุกคนคงเห็นบ่อยภาพที่แบบในหลวงคงทรงงานอยู่แล้วมีเหงื่อไหลมาตรงจมูกของท่านแล้วก็ หยดลงไปอ่ะ โอเห็นภาพนั้นภาพที่เราเห็นคือเราเห็นว่าเวลาท่านไปที่ธุรกันดารที่เหล่านั้นก็ จะดีขึ้นจริงๆ
ไม่ว่าคนไทยทุกคนจะประสบปัญหาอะไรจะมีปัญหาอะไรเนี่ยพระองค์ท่านก็จะทรงรับรู้แม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็พระองค์ท่านก็ยังทรงเป็นห่วงคนไทยทุกคนอยู่ก็รู้สึกว่าการที่เราได้เกิดเป็น มีพระเจ้าอยู่หัวอย่างในหลวงเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยมากแล้วก็รู้สึก มีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้มากๆครับ
ท่านไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้พวกเราก็ได้ครับจริงๆแล้วท่านไม่จำเป็นเลยนะครับท่านจะสามารถอยู่อย่างสุขสบายก็ได้แบบกษัตริย์แบบราชานะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมรับรู้มาจากคุณยายคุณย่าคุณแม่ที่เล่าให้เราฟังหรือสิ่งที่เรารู้สึกเองจากรอยยิ้มหรือว่าแววตาหรือว่าคำพูดของท่านเวลาที่ท่านสอนพวกเรา เรารู้สึกได้ครับว่าท่านรักแล้ว มันก็เพียงพอแล้วครับที่ ผมคุ้มแล้วก็ภูมิใจแล้วก็โชคดีที่เกิดมาในยุคที่มีท่านเป็นกษัตริย์นะครับแล้วผมก็รู้สึกภูมิใจที่ผมได้เกิดมาเป็นคนไทย
ค่ะ
ไม่มี ผืนแผ่นดินไทยนะครับ แม้แต่ตารางนิ้วไหนที่ท่านไม่เคยไปเหยียบที่ท่านไม่เคย <coughs> ไปช่วยเหลือหรือว่าดูแลประสบนิกรชาวไทยนะครับ แล้วก็ผมก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆนะครับที่ได้เกิดมาเป็น คนไทยแล้วก็มาเกิดมาอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ผืนแผ่นดินไทยที่มีในหลวงทรงปกครองอยู่ครับ
ความจริงทุกคนจะบอกว่าเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้รับรู้หรอกนะว่าท่านเนี่ยทรงงานหนักแค่ไหนท่านเหนื่อยมาเพื่อพวกเราแค่ไหนความจริงเรารู้นะคะที่เราเห็นภาพเห็นอะไรทุกๆอย่างเนี่ยเราก็ซาบซึ้งมากๆเราบอกว่า
ค่ะ
เรายังคงซาบซึ้งตลอดถึงสิ่งที่ท่านทำให้พวกเราทุกคนมีวันนี้ค่ะ
ถึงหนูจะเกิดมายังไม่เคยเจอท่านมาก่อนนะคะแต่ว่าหนูก็แบบมีความฝันของหนูมากๆว่าแบบวันหนึ่งอยากเจออะอยากเจอมากมันต้องเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตนะคะแบบ ไม่รู้พี่อุ้มหนูแบบอยากเจอมากถึงขั้นที่หนูอะคุยกับเพื่อนแล้วอะว่าแบบเฮ้ยไปเฝ้าในหลวงที่ศิริราชกันคือถึงแม้จะไม่ได้เจอแต่แบบ ยังอยู่ในที่เดียวกับท่านอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วอะ
เห็นพระราชกรณียกิจที่ท่านทรงในสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็ ซึ้งใจมากแต่เด็กๆก็เคยคิดกันเองกับพี่น้องว่าแบบ ตายแทนได้ไหม ตอบเลยว่าได้ โดยแบบว่าไม่ลังเลใจ
โดยที่ไม่ต้องมีใครสอนไม่ต้องมีใครบอก
ไม่ต้องแบบ ใช่นึกเองอ่ะนึกในใจเองค่ะก็เป็นความรู้สึกจริงๆที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหย ดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
นอกเหนือจากสิ่งที่เราถ่ายทอดผ่านมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่าน
ก็อ้อมว่า ทุกเนื้อร้องบอกอยู่แล้วในสิ่งที่ท่านทรง อยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยากจะบอกประชาชนชาวไทยทุกคนทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ในสิ่งที่ท่านเคย ทำไว้ให้กับประเทศของเราว่าเป็นยังไงผ่านเนื้อเพลงที่เราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมด้วย นะคะในวันนี้ค่ะ
พระองค์ ทรงประชวรอยู่ขนาดนี้ก็ยัง อุตส่าห์นั่ง ผมก็ยังอุตส่าห์ นั่งในวีลแชร์มาดู น้ำท่วม ซึ่ง มัน อยากให้เข้าใจอย่างนี้อยากให้รู้สึกแบบ
บางทีเราเหนื่อยมากๆเนี่ยมองกลับไปที่พระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านทำเพื่อคน
ทั้งประเทศ
ทั้งเยอะแยะมากมายไม่ได้ทำเพื่อตัวพระองค์ท่านเองด้วยซ้ำแต่พระองค์ท่านยังทำเราเนี่ยเราทำเพื่อตัวเองแค่นั้นเองเราทำเพื่อครอบครัวเราเองเนี่ยแต่บางทีเราท้อแล้วเราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากจะทำแล้วเราท้อแท้แล้ว ทำไมไม่มองพระองค์ท่านทำไมไม่ดูพระองค์ท่านเป็นตัวอย่าง พระองค์ท่าน ตั้งแต่เกิดมาจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นพระองค์ท่านอยู่ทรงงานนอกจากพระองค์ท่านประชวร คือผมรู้สึกว่าไม่มี พระมหากษัตริย์องค์ไหนแล้วที่ทำได้ขนาดนี้แล้วก็ นั่นแหละเป็นพลังให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราท้อเราเหนื่อย เราต้องมองพระองค์ท่านดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ลุกขึ้นสู้
นึกว่าจริงๆพอมิวสิกนี้ออกไป แค่ ร้องตามเราอะ นึกว่าแบบ มันก็ ที่สุดแล้วอะค่ะแค่ร้องตามเราไปนะคะ
แล้วคุณจะรู้สึก
คุณก็จะรู้สึกทุกคำพูดที่เขาได้ถ่ายทอดออกมาแล้วก็เหมือนคุณเองก็ได้บอก สิ่งนี้กับพระองค์ท่านเหมือนกัน
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ว้าว คุณผู้ชมค่ะรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ตื้นตันมากๆเลยนะคะ กับเพลงในหลวงของแผ่นดินที่มีเนื้อหาที่ถ่ายทอดออกมาได้ตรง แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกขนลุกมากๆ รวมไปถึงการรวมตัวรวมใจของเหล่าศิลปิน ที่พวกเขามารวมตัวกันที่นี่กว่า100ชีวิต เพื่อที่จะเทิดพระเกียรติแด่ในหลวงของพวกเรา และวันนี้รายการว้าวดาราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ